โอเคครับผมคนดูก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Gartic Phone กับเพื่อนนะก็คือ มันมีเกมแบบแนวเนี้ยฮาฮาอะไรเงี้ยช่วงนี้ผมก็จะมาหาเกมเล่นแบบแนวฮาฮาให้คนดูดูนะ คือแบบว่า Minecraft ก็จบซีรีส์แล้วอะไรเงี้ยก็คือ ผมมันจบผมเล่นอะจบไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดลงนะก็คือ เกมนี้มันง่ายมันตัดง่ายก็จะมาตัดให้คนดูดูก่อนอะไรแบบเนี้ยมันฮาดีอะครับ โอเคครับคนดูก็เดี๋ยวไปดูกันใน Discord ครับผม โอเคครับคนดูก็อันนี้ก็จะเป็นคนที่เล่นนะก็จะมีผมมีซาบอยมีไนท์มีพี่ฟ้ามีวาเลนมีพี่เซล่าแล้วก็เดี๋ยวคนสุดท้ายตอนนี้ที่ยังไม่เข้านะก็จะมีเป็นฟุกนะ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับเพราะว่ามันฮาจัดๆเลยอะฮาตลกแบบฮาเลยอะ โอเคครับคนดูเดี๋ยวไปดูนะครับ มา
ไม่ต้องสีอ้วน
เขาวาดรูปอะไรก็ได้ไม่อันนี้วาดรูปเลียนแบบตอนแรกเราจะวาดอะไรก็ได้แล้วให้คนอื่นวาดต่อ
ฮะ อ๋อ
โอ้ไม่หนุกเลยแล้วกูได้วาดคนแรก
ไอ้เหี้ย
ไม่
ใช่
ไม่เดี๋ยว
ไม่มันจะวาดของมันเอง
ได้ว่ากันหมดเว้ย
เดี๋ยว
เออ
ได้ว่ากันหมดเว้ย
มึงจะได้วาดของคนอื่นด้วยมึงจะได้วาดของคนอื่นตามคนอื่นด้วย
เอา
เออ
คาแล้วหนึ่ง
คือกูวาดอิสลามกินหมูได้ไหม
คือกูกดออกเกมก่อน
<laughs>
หยอกเพื่อนหยอกวาดอะไรดีปะ
กูวาดในไหนได้ป่ะมันต้องเป็นช้างใช่ไหม
นั่นกูวาดคนอิสลามกินหมูเลยแหละเอาดิ
แต่เอาเด้เอาเด้เอาเด้
ไม่เอาหรอกกูจะวาดอย่างอื่นเว้ย
กูก็ไม่เอาหรอกปัญญาอ่อนวาดที่แค่ไหนอะ เล่นเคียอะไรกันครับไม่รู้
คือกูเห็นเลยแหละคนเนี้ยกูเห็นเขาชอบทำอะไรกูก็เลยทำมั่ง แบบนึงกูต้องใส่สีก่อนไม่งั้น
เฮ้ยกูวาดดีๆนะเฮียใครมันได้ของกูไปทำดีๆนะเว้ย
เออได้เลย
กูจะขำเลยแหละ
เฮีย
<laughs>
น่าสมเพชพวกเฮียนี่ทำตัวน่าสมเพช
แต่ถ้ามึงวาดได้ของกูนะมึงต้องวาดต่อให้เหมือนนะ
เออ
กูเฟี้ยวสุดเลยแหละเป็นการ์ตูนเลยแหละ
ของกูก็เป็นการ์ตูนเหมือนกัน
เพื่อนกูวาดภาพไม่เป็น
เฮ้ย คือกูไปดูรีซอร์มากูอยากเล่นเลยแหละวาดรูปแบบนี้ เฮ้ยเหมือนเลยเว้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนกันว่ะ
คือมึงอย่าวาดนะแบบเข้มเบ้อะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ผักเกมเบสนะ นี่
เฮ้ยเราว่า
แต่ว่าในคอมันเหี้ย
คือ
เสร็จแล้ว
คืออันนี้คือสวยสุดสวยสุดในนี้ละ
คือไม่ต้องมีใครวาดต่อคือใครได้ของเราไม่ต้องวาดต่อนะ
คือใครได้ของกูไม่ต้องว่าต่อเพราะว่ากูวาดสวยสุด
ทำไม ทำไมไม่เอาอันนั้นมาโหวตไอเนี่ยโหวตที่มันให้วาด
เออ
ให้วาดแบบให้วาดตามคำอ่ะ
คือมันก็จะด่ามันก็จะด่ากันไป คือมันก็จะด่ากันพี่
ถ้าใครได้ของกู เขียนชื่อให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวมันก็จะด่ากันไปเรื่อยๆแล้วพี่
มันจะด่ากันไอ้ฟุกกับไอ้ซาบอนนะพี่
เออ
ไม่ใช่กูไม่เคยล่ะ
เดี๋ยวมันก็จะด่ากันพี่ผมก็เลยไม่เล่น กูมีของวิเศษด้วยแหละมาเสร็จแล้วกูส่งเลยแหละ
กูขี้เกียจวาดละ
เหมือนเลยแหละใครไม่รู้นี่แม่งโง่
กูว่าบอกเลยนะคนดูอันเนี้ยคือกูวาดสวยสุดละ
กูของกูสวยโสด คือมึงต้องวาดเฮ้ยแต่
แต่จะ
อืม
เวลามันจะเร็วขึ้นนะไม่ใช่ไม่ใช่ต่อจากนี้เวลาจะ
เวลามันนานยังวะ
ไม่ถ้าคนกดครบหมดมันก็ได้
เร็วขึ้นเพื่อน
ใช่ท้ายๆเวลามันจะไวขึ้น
ไม่ ไม่คนแรกอ่ะมันจะให้เวลาเราวาดไงพอมึงวาดของตามของอื่นมันจะเร็วแล้วเพื่อน
หลังจากนั้นมันก็จะเร็วๆขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เร็วชิบหายเลยแหละ
จริง
หลังจากนั้นอ่ะ
คือคนดูรู้ใช่ไหมว่านี่คืออะไร
ไม่แต่
ไม่รู้
มีคนดูด้วย
คนดูรู้ไหมว่าของเราคืออะไร
คือกูว่ากูวาดสวยสุด
มีคนดู
ไม่กูว่าสวยสุดเหมือนในการ์ตูนเป๊ะ
ของกูว่ากูเหมือนสวยเอ้ย
เออมึงไม่ทะเลาะกันหรอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็รู้
คือกูว่าของกูสวยสุด
ของกูเหมือนเป๊ะเลยแบบว่าเฟี้ยวเลยแหละอันดับ
เออ
ไปเปิดมาทุเรศกูจะขำให้ไอ้สัส
หนึ่งในวงการ
เออเปิดมาทุเรศอะกูขำเลยแหละ
แล้วมึงรอดูว่าใครได้ของกู
แล้วเออมึงคอยดูเลย
อะไรบอกสมองกูไม่มีมาแขะเถียงกันเป็นเด็กกูสวยกว่ากูสวยป่า
สวยเลยไหม
อีกสองคนยังไม่กดอะ
คือสวย
ใครยังไม่โกรธใครยังไม่โกรธเพื่อนตั้งใจวาดสวย
ส กูกดละ
โอ้โห
ฮะ
คือกูกดแล้ว
ไอเนี่ย
เฮ้ยใครได้
แล้วว่า
คือกู
ของกู
อันนี้เหรอ
ใครได้ของกูแล้วขำทำไมวะ
ใครได้
ฮะ
ไม่แป๊บนึงกูถามว่าใคร
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
วาดโดเรมอน
เฮ้ยกู
อย่าเพิ่งพูดดิว่า
เออ
เฮ้ยกูวาดแบบเข้มเบะเพื่อน
เฮ้ยอะตัวเฮียอะไรเนี่ย
แม่ง เราได้ดูนิดเดียวไอ้สัตว์กูจะจำได้ปะเนี่ย
แล้วให้เราวาดอันที่ไหนให้
เออดูไม่ได้จำไม่ได้ว่ะ
ที่ไหนวาดอะ
เอออย่าบอกนะเพื่อนอย่าบอกคนอื่นนะว่าเราวาดอะไร
เอาเหรออ๋อคือเล่น
มี อะไรสีชมพูป่ะมีอะไรสีชมพูป่ะ มึงต้องวาดให้เหมือนนะไม่ว่าไม่เหมือนกูงอนด้วยแหละ
เออเรื่องงั้นมึงก็งอนได้เลยแหละ
<laughs> คือมึงไม่มีจินตนาการเท่ากูใช่ป่ะ
คือกูมีจินตนาการมากที่สุดจบปะ
คือมึงคือมึงวาด
แล้วใคร คือใครเขาวาดไข่ดาววะ
ไม่คือมึงวาดเหมือนเด็กอนุบาล
เอ้าคือใครเขาวาดไข่ดาวเนี่ยกูวาดไข่ดาวแล้ว
กูวาดสวยด้วยแล้วคือกูวาดสวยด้วยจบปะ
มัน ยังไง โอ้ยรำคาญละ
แต่คือกูสวยกว่าป่ะ
กูสวยสุดทำไม
แป๊บหนึ่งนะแม่โทรมาแป๊บนึง
โอ้ยสัตว์กูจะไม่เล่นละ
เออ
ไม่หยุดเถียงกันเนี่ย
เดี๋ยวว่า
เออกูสวยกว่ากูสวยกว่าเยอะกูจะไปทำ
ไม่เอาเบื่อ
กูสวยสุดที่สุดในโลกแล้ว
กูจะไปทำคลิปไมค์ครับ 100 วันกู
จะสวยไม่สวยไม่รู้แต่เมื่อคืนแมนยูโดน3-1จบปะ
อะไรวะแต่กูกดแล้วนะ
ไม่
เสร็จ
เฮ้ย
ไม่ไม่แต่
แล้ว
มึงอะไรของมึงวะ
พี่วาดโคตรเหมือนพี่วาดโคตรเหมือนอะ
แต่ของผมเหมือนกว่าใช่ไหมฟุกเหมือนไหม
ไอบอลไอบอลไอบอลพูดถูกแมนยูโดน3-1ใช่ไหมบอล
ใช่เพื่อน
เออเพื่อนรัก
ได้ ได้ได้
มันว่า
เพื่อนมันว่า
ทีม ทีมลิงกังใช่ไหมเพื่อนบอล
เอา
อะไรนะ
เพื่อน
ทีมแมนยูทีมลิงกังใช่ไหมเพื่อนบอล
หนึ่งลูก อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บเล่นต่อแป๊บเล่นต่อแป๊บ
ลูกแรก ลูกแรกมาอย่างเหนือแล้วอีกสามลูกที่เหลือมาจากไหนวะ
อ้าย
ตายพวกนี้มันเปรียว
เดี๋ยวเวลาจะหมดแล้วเราจะหมดแล้ว
เฮ้ยกูใส่สีมั่วซั่วเลยแหละ
ได้แล้วได้แล้วคนดู
เฮ้ยเพื่อนโหมึงทำของกูเละอีกแกกูอุตส่าห์ตั้งใจทำมาตั้งแต่แรก
กูทำสวยได้แหละกูลงสีให้ด้วย
เอาเอาเอา
เอ้าของมึงสวยแล้วของกูโคตรสวยเลย
ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
โอ้โห
และไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
นะ
เฮียอะไร
เฮียอะไรเนี่ยไอ้ตัวตีอะไรเนี่ย
อันนี้แม่งก็เป็นคำเลยแหละ
มันเล่นนานอ่ะกูไม่เล่นด้วยแล้ว
เฮ้ยมัน
เฮ้ยโอ้โหยนานก็เฮียแล้วแล้วไวนะเนี่ย
เวลาเร็วขึ้นแล้วนะกูบอกก่อน
เออไวเลยอ่ะ
ที่อะไรก็รีซอร์ดูรีซอร์อย่างเดียว
เอา
ลูกแรกมาอย่างเหนือลูกที่เหลือมาจากไหน
เพื่อนแต่กูเมื่อกี้กูวาดตามรีซอร์จริงนะเหมือนเลยปะเหมือนเป๊ะเลยปะ
ไม่เหมือน
เหมือนเชี่ยเลย
เอา คือมึงได้ของกูเหรอ
จะบ้า
คือแต่กูรู้ว่านี่คือตัวอะไรเออ
ลูกแรกมาอย่างเหนือลูกที่เหลือมาจากไหนใช่ไหมบอล
เออมันมีอยู่คำเดียวนั่นแหละมั้ง
ใช่ใช่ใช่
มันมีอยู่คำเดียวมั้ง
เออมึงพูดอยู่คำเดียวอยู่แล้วมั้งมึง
เออ
เอา
เรอัลมาดริดมึงทำแอคเหรอวะ
สำหรับสำหรับสำหรับ
เย้เวลาเร็วมาก
เอาไอสัตว์
สำหรับทีมกากๆเอาอะไรมากวะ
ยังว่าไม่เสร็จเลย
ใช่ไหมบอลสำหรับทีมกากๆเอาอะไรมากใช่ไหมเพื่อน
ใช่เพื่อน
มึงบ่นไม่หยุดเลยเว้ย
เออ
อุ้ยคุณลาวัด
โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย
อ่ะโอเค
ใครอ้าวแล้วบอกกูห้ามเขียนใครมันเขียนกูวาดไม่เป็น
ฮะ
เอ้าก็มีคนเขียนมากูก็เลยเขียนมั่ง มันคนเขียนเขียนแบบเดียวกันเลยแหละ
เออ
เอองั้นกูเสร็จละ แต่ตอนนี้กู
<laughs>
กูเสร็จแล้วเหมือนกันอันนี้ง่ายจัดเลย
เดี๋ยวตาต่อไปกูจะจุด
เฮ้ยบ้านบ้านบ้านใครตำรวจมาวะ
เฮ้ย ใครไฟไหม้อ่ะ
รถหวอ
บ้าน
เอ้ยเขากดเคสโอซีอยู่
เย้ย
พี่เขามาชุบพี่ OC เหรอ
ของกูเสร็จแล้ว
เฮ้ยกูยังว่าไม่เสร็จเลย
คือกูใกล้เสร็จแล้ว
บอกแล้วเวลามันเร็วแล้ว
เออ
อะไรแล้วมันไม่เห็นหนุก
ไม่เอ้าทำไม
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันเหมือนกันน่ะทำไมมันเหมือนกันน่ะ
นี่ตัวเฮี้ยเนี่ยเหลี่ยมๆเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยโอเค
ใครมันวาดผีเนี่ยเพื่อน
หนึ่ง
อย่างเละเลยไอ้สัตว์
อุ้ยไวนะไวนะครึ่งหนึ่งแล้วนะ
มันจะหมดเวลาแล้วนะกูว่าเสร็จแล้วแหละ
เอ้ยกู
กูว่า กูว่าเกรดสี่เลยแหละ
กูเกรดสี่ภาษานี่แหละแต่ภาษาไทยกูเกรดศูนย์นะภาษาไทยกูที่
เนี่ย
เออ
ได้ที่ศูนย์
กูก็ได้สูตรเหมือนกันเพื่อนไม่เป็นไร
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยง่ายจัดเลยเหมือนพูดหมาพุดเดิ้ล
ตัวเหี้ยอะไรน่ะ
<laughs> หมาเพื่อนกูว่าเลยนะกูว่าเลยนะอย่าหลุดเลยแหละ
เสร็จละ
พวกหมา พุดเดิ้ล
จะหลุดเลยแหละ หมาเพื่อนเหลี่ยมๆบ้า
<laughs> เดี๋ยวกูลงสีด้วยแต่ลงไม่ทันว่ะ
กูว่า
โอ้โหเฮียอย่างเร็ว
โอ้แต่งานไวจัดอ่ะ
กูว่าเสือต้นฉบับตอนแรกอีก
ฮะ
เหี้ยอะไรน่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
กูเจอหมาพุดเดิ้ล
มันวาดสี่เหลี่ยมที่อะไรของมัน
แต่กูเจอหมาพุดเดิ้ลอะไรของมันเนี่ย
อุ๊บ
โอ้ยอ่ะกูวาดอ่ะเสร็จแล้วล่ะเออใช่เงี้ยละ
คือเป็นแดกคูล่าด้วยกูเติมฟันให้
ไม่ได้แล้วว่าเออ
กูเติมฟันให้คนดู
กูเติมผูให้เลยแหละ
เสร็จยังเนี่ย
เวลามันจะหมดแล้วนะทุกคน
เมื่อไหร่กูจะได้ดูของเพื่อนๆเนี่ย
มาแล้วเพื่อนกดเริ่มเลยจะดูของ
ไหว
สามสองหนึ่ง
อ่า อ่านี่ดูของใครก่อนของโอ
ใครด่าห้ามด่าห้ามด่าขอลอก
ของผู้ซองเองอันนี้
เค อันนี้คืออะไร
คาร์บอยให้ยิงปืนใส่กัน อ้ายมันเหมือนแต่รูปแรกเลย
อันเนี้ยกูได้อันนะ
และข่าวคาร์บอย แล้วกูได้ต่อจากพี่เขาดูคาร์บอยมึงเปียวป้า
แล้วคือกูได้ต่อจากไอ้ไนท์จบป่ะแล้วมึงดูกูวาดกูว่ากูวาดสวยกว่าไอ้ไนท์อีก
อ่า เหมือน เออเออ
แล้วมึงดูกูไอ้สัตว์
เอ้า
โอ้
ทำไมแรกมันเหลือจะว่าที่สองปีจังวะ
กูใส่สีไม่ทันกูใส่สีไม่ทัน
เอ้าดาว ดาวมาจากไหน
กลายเป็นดาวเฉยเลย
ไปต่อเลยนะไปต่อเลยนะ
กูใส่สีไม่ทัน
ไปเร็วๆเหอะ
ซาบอยสุดหล่อ เบียว
เฮ้ยเมื่อกี้มันเขียนอะไรอ่ะ
เออเนี่ย ตัวเหี้ยเนี่ยคือตัวอะไรไม่รู้อะ
แม่งว่ากู
เออมันคือตัวอะไร
เออมันวาดได้นั่นเปล่าวะไอ้บิ๊กบิ๊กอะไรวะที่มันเป็นฮะ
เต่าเฉย
ไอ้ฟุก
แล้ว
มันเปลี่ยนไปมีจมูกยาวขนาดนั้นได้ไงน่ะ
เอาแล้วว่างเปล่าคืออะไรอ่ะ
ไม่ได้วาดปะ
มึงรู้ปะ
เนี่ยมึงดูมันวาดอะไรแล้วกูวาด
กูวาดไม่เป็น
กลายเป็นเทาไปแล้ว
เหมือน แล้วกูวาดเหมือนเลยแหละกูวาดเหมือนเลยแหละ
ไปจากหนัก100 โลแม่งลดเหลือ50 โลไป
กูวาดเหมือนเลยแหละ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยอันสุดท้ายเนี่ย
เพื่อนกูวาดไม่เป็นเอาคนอื่นเถอะ
ไม่อยากเล่นเลย
อะไรเนี่ยเออ
เล่นเพื่อนมันหนุกแบบ
ดู
นี่เพื่อนกูสวยป่ะโฟ
มีโดเรมอนด้วยเหรอ
อ้าวพี่ไม่เห็นโดเรมอนเหรอเนี่ยดูดิ
ไม่เห็นโดเรมอน
แต่ ตอนสุดท้ายกูนึกว่าเตียง
โดเรมอน
กูบอกเลยโคตรฮาเพื่อน เออเนี่ยโคตรสวยไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้มึงโดเรมอนกู
ไม่เจออันนี้อะ
ไอ้ตัวอะไรเนี่ย
โดเรมอนกูแม่งไปแล้ว
เนี่ยกูเจออันนี้
ไอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย
คาร์บอน โดเรมอนกู เป็นหมา โดเรมอนกลายเป็นหมา
แล้วก็แต่วาดไม่ได้
ไม่เพื่อน มันวาดมันผีอะเพื่อน
ของกูสับเปิดดีเลยแหละ
แล้ววาดสี่เหลี่ยมเยอะมาก
ฝ่า
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ กูเลยว่า
บอกว่า โอ้โห แต่กูได้ต่อด้วยไง
กูสาวว่าช้างอ่ะ กูว่าช้างโคตรสวย
มันวาดไม่ทัน
กูว่าแล้วกูได้วาดอะไรไอสัตว์เอ้ย
มึงก็ได้เลยแหละเนี่ยแหละ
กูจะหลุด
ใครมันไม่วาดเป็นสี่เหลี่ยมกันนะกูจะงง
ใช่มีสี่เหลี่ยมเยอะมาก
มันวาดอะไรของมันกูนึกว่ากูเล่นไมน์คราฟ อะไรของมึงเนี่ย
อันนี้ อะไรเนี่ย
เว้ย
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่มันเด็กอนุบาลอ่ะ
กูวาดไม่เป็น
เอ้าแล้ว เนี่ยกูเจออันเนี้ยแหละกูก็เลยเขียน
ไม่เจออ่ะ ไม่เจอ
อย่าบอกนะมีคนวาดรูปอย่างเงี้ยมีคนจินตนาการสูงอย่างเงี้ย
เขียนตามกันไป
อ้าวดีจริงเว้ย
ไอ้นี่พี่มันจินตนาการล้ำเลิศไหม
อะไรของพี่เนี่ย
โอ้ยสัส
เอ้า อะไรมึงเนี่ย
จบที่อะไรเนี่ย ไหนเนี่ย
อะไรวะ
มันมาจากไหนเนี่ย
หมดแล้วปะ
ยัง
ยัง
อะไรสอง
โอ้ยทำไมกู
นี่คน
ไม่รู้
คนสุดท้ายเลยอุ้ย
ฮะ
อุ้ย
พระอาทิตย์ง่ายมากเลย
จะไม่เจอวะ
กูนึกว่าไข่ดาวไอ้เหี้ย
ไม่ นี่
น้ำโค้ก
กูนึก
จะพุ่งแล้ว
กูนึกว่าไข่ดาว
มันจะมีคนวาดเป็นไอ้นี่เป็นดาวอ่ะแล้วก็มีจุด
กูก็
อ๋อ
แดง
อ๋อ เนี่ย
ใครได้อันนี้
พระอาทิตย์
คือใกล้แล้วใกล้เป็นพระอาทิตย์
เนี่ย
เนี่ยกูเห็นแล้วเนี่ย
กูได้ต่อจากไอเนี่ยกูได้ต่อจากไอเนี่ย
ใช่ปะ กูน่าจะได้จากมึงไอ้ฟุก
อ้าวดาวมาแล้ว
ก็มันเริ่มเฉียงเฉียงมึงคิดว่าอะไรอ่ะ
อะ
ตรงกลางก็สีแดงไอ้เหี้ยนี่สีส้ม
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
เฮ้ยอันสุดท้ายของกู
โอ้โห
เออ
อ๋อนี่คือว่า
ไม่เจอช้างอ่ะ
รัก
ว่าตัวเอง
รูปรักตัวเองใช่ปะเพื่อน
ไม่คือกูวาดสวยกว่ามึงไอ้ปัญญาอ่อนจบปะโอ้โห
ไม่
มึงดูอันที่สองเขาวาดมันไม่มีอะไรแดกอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สวยนี่สวย
เจอช้างวะ
ไม่เจอฟ้าเหมือนกัน
ทำไมกูนี่กูเจอตัวนี้
นี่ไง
ไม่
ตัวแปร
กูไม่ได้เจอกูไม่ได้เจอตัวนี้คือกูเจอ
กูว่า
มัน
ตัวอื่น
คือไม่มีอะไรแดกกันหรอ
ตัวแปรคือสี่เหลี่ยม
ช้าง
นี่กูเจอตัวนี้กูเจอเนี่ย แต่เหมือนนี่เหลือกุ้งแห้งเลยแหละ
เฮียอะไรเนี่ย เว้ยเอ
ไห้วะ
ย
มากูขอแก้
โอเคครับคนดูก็ขอขอบคุณนะครับที่แบบว่าดูจนมาจนจบอะไรอย่างเงี้ยคือมันฮาจัดๆเลยขนาดผมมานั่งดูเองมันยังฮาเลยอะแล้วคือแบบ มันฮามากๆอะคนดูเดี๋ยวถ้ามีอะไรแบบเนี้ยผมกะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นหาเล่นเกมฮาๆอย่างนี้อีกนะครับก็ถ้าใครอยากดูก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ดูจนจบนะบ๊ายบายครับ